ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ น้ำตกตาดกวางสี อยู่ที่หลวงพระบาง ประเทศสาธารณ ประชาธิปไตยประชาชนลาว สวยงามมาก ประเทศลาวยังมีป่าดงดิบเยอะ ธรรมชาติยังสวยงาม น้ำตกตาดกวางสีนี้อยู่ไม่ไกลจากหลวงพระบางมาก ประมาณประมาณ สิบสอง กิโล เดินเข้าไปนี่เสียงน้ำตกดังมาก แล้วก็บรรยากาศชุ่มฉ่ำ